สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ เช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทาง หวยรัฐบาลไทยเนาะงวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 มาแบ่งปันนะคะ มีทั้ง 2 ตัวแล้วก็ 3 ตัวเนาะพี่น้องจ๋าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็จะมาดูผลของวันที่ 1 กันก่อนเนาะ วันที่ 1 อันนี้ โค้งสุดท้ายเข้านะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวกลับเนาะแต่ว่าโค้งสุดท้ายน้องหวึงทำยังไม่เสร็จนะคะ รอก่อนนะคะ ก็จะให้ชุด 2 ตัวบนล่างนี้ไปก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ของวันที่ 1 ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ของชุด 2 ตัวบนล่างเนาะ แต่ว่าชุดโค้งสุดท้ายเข้านะคะ มาดูกันนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ เดี๋ยวลงให้เร็วๆนะคะ พี่น้องจ๋าจะได้ไป หาลอตเตอรี่เนาะ สำหรับ2ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า2ตัวรอบนี้ บนชอบ3กับ4นะคะ ล่างชอบ5นะคะ พี่น้องจ๋า มาดูนะคะ สำหรับ2ตัวเนาะก็จะมี15นะคะ53 59 92จะหลายคู่หน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าเลือกตัวที่ชอบแล้วก็ไปกลับทุกครั้งนะคะ น้องหวึงก็จะมี3ตัวให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเขียนเสร็จจะยกให้ดูใกล้ๆนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ พี่น้องจ๋าก็จะมี55 65 06นะคะ3ตัวนะคะ ส่วน3ตัว3ตัวก็จะมี9 5 3 1 5 9 9 3 3 แล้วก็8 6 4นะคะพี่น้องจ๋ามาดูตัวที่น้องหวึงชอบกันนะคะพี่น้องจ๋าคือชอบส่วนตัวเนาะก็เน้นๆให้ด้วยนะคะ ปากกาแดงอยู่ไหนเนาะแบบนี้เนาะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับตัวที่น้องหวึงชอบนะคะก็คือ53 59ชอบ5นะคะงวดนี้33 64แล้วก็41นะคะพี่น้องจ๋า41นี่น่าจะมาล่างนะ คิดว่า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋า เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะคะ ก่อนออกไปน้องหวึงก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ FC นะคะมีโชคมีลาภนะคะพี่น้องจ๋า เงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ